จะกล่าวถึงการทำบุญในวันเกิดแบบเรียบง่ายในทางพระพุทธศาสนาซึ่งพุทธธรรมสังฆานี้เป็นทางสายกลาง วันนี้ศิษยานุศิษย์ปัญญาชนคนดี ผู้เปี่ยมด้วยศรัทธาสัมมาทิฏฐิคุณพ่อคุณแม่มีแรงศรัทธาในพุทธศาสนา ปรารภเหตุแห่งการทำบุญในวันที่เกิด การเกิดนี่เป็นสมบัติที่ประเสริฐที่สุด เรียกว่าคติสมบัติ เราได้คติความเป็นมนุษย์ เมื่อเกิดมาแล้ว พบพระพุทธศาสนา เป็นสิ่งที่ประเสริฐเลิศล้ำ โอกาสที่ดีที่สุด เราจะไม่ปล่อยให้หลุดรอดไป ไม่ปล่อยให้ล่วงเลยไปเปล่าๆ แต่ในเมื่อมีโอกาสบุคคลฉลาดชาติบัณฑิตย่อมคิดหาโอกาสทำบุญอยู่เสมอ วันนี้เป็นวันที่ได้เกิดมาลืมตาดูโลกใบนี้ มีแรงศรัทธาที่จะเกื้อกูลพระพุทธศาสนา เกื้อกูลครูบาอาจารย์ ทรัพย์ที่หาได้มา แรงศรัทธาจากคุณพ่อคุณแม่หรือญาติพี่น้อง เรียกว่าเป็นบัณฑิต เป็นปัญญาชน คือชนที่มีปัญญาดี สมบัติที่วิเศษอย่างหนึ่งที่เจ้าของวันเกิดหรือทุกท่านที่ได้ยินได้ฟังนี่ได้ก็คือคติสมบัติ คติคือความเป็นมนุษย์ ความที่ได้เกิดในมนุษยภูมิ คติเป็นสุขคติที่ดีที่มีสุข เราได้แล้ว เมื่อคติสมบัติเกิดขึ้นพร้อม สมบัติที่สองที่เรามีนั่นก็คือความถึงพร้อมด้วยกายด้วยใจที่เข้มแข็ง ด้วยแรงจิตแรงศรัทธาในพุทธศาสนา อันนี้เป็นสิ่งที่มีค่ายิ่ง หลายคนได้คติสมบัติได้ความเกิดเป็นมนุษย์ พบพระพุทธศาสนาแต่หากว่าพบแต่กายภายนอกจิตใจไม่ได้พบพุทธศาสนา เพราะว่าใจไม่พร้อมด้วยแรงศรัทธา ไม่สามารถที่จะเสียสละเกื้อกูลให้สิ่งดีๆออกมาได้ ดังนั้นศิษยานุศิษย์ต้นกล้าต้นธรรมวันนี้มีความพร้อมทั้งร่างกายและก็จิตใจที่เปี่ยมด้วยศรัทธา ประการที่สาม กาลสมบัติ นี่ไงการแห่งวันเกิด ถือโอกาสดีๆหนึ่งปีมีหนึ่งครั้ง การที่ไปเพลิดเพลินทางโลกนั่นคือเป็นฉลองความสนุกสนาน แต่บัณฑิตในพุทธศาสนาจะสร้างเหตุปัจจัยที่เป็นบุญเป็นบารมีให้แก่ตนเองนั่นคือทำบุญ ดังนั้นจึงได้นิมนต์พระคุณเจ้ามารับทานมาทำบุญ เมื่อพระคุณเจ้ามาแล้วก็จะมาต่อยอดให้เจ้าทั้งหลาย กาลสมบัติคือการที่หาโอกาสในการทำบุญ การที่ควร การวันเกิดเข้าพรรษาออกพรรษาการบรรพระหรือที่บ้าน คุณพ่อคุณแม่ สวดมนต์ในตอนเย็น เราก็ถือโอกาสโอกาสนั้นการทำวัดเช้าเย็นนั้น ไปร่วมสวดมนต์กับคุณพ่อคุณแม่หรือร่วมอนุโมทนาได้ คือเป็นการที่หาโอกาสทำบุญอยู่เสมอ ดังนั้นวันนี้เป็นวันเกิดก็คือการที่สมควรหนึ่งปีมีหนึ่งครั้ง ประการสุดท้าย ประโยคะสมบัติความถึงพร้อม ด้วยหมู่ญาติด้วยองค์ประกอบด้วยครูบาอาจารย์และสถานที่ยังมีอีกหลายคนศิษยานุศิษย์อยู่ที่อื่นที่ไกลมีทรัพย์มีแรงศรัทธาเปี่ยมล้นแต่ไม่มีสถานที่ที่จะทำบุญไม่มีครูบาอาจารย์ มีโยมเล่าให้ฟังว่าต่างประเทศไม่เหมือนบ้านเราไปวัดก็ขับรถไปมันก็จะเป็นตึกสามชั้นไม่เหมือนวัดไม่มีองค์ประกอบที่ให้เป็นเครื่องระลึกว่าเป็นวัดนะต้องเข้าไปกดกิ่งไปไต่ถามเอาแต่เรามีครูบาอาจารย์วัดป่าคำสมบัติคุณพ่อคุณแม่พี่น้องไปส่งเสริมไปเกื้อกูลเป็นสถานที่สัปปายะเป็นที่สับโมหะสับโทสะหรือจะเชื้อเชิญนิมนต์พระคุณเจ้ามาอนุเคราะห์สงเคราะห์ที่บ้านก็ย่อมได้เพราะเป็นการทำที่ถูกที่ต้องที่ควรดังนั้นสมบัติภายนอกที่คุณพ่อคุณแม่มีนั่นก็ส่วนหนึ่งคือบุญเก่าที่เราสั่งสมไว้และความเพียรใหม่ให้เกิดขึ้นแต่สมบัติสี่อย่างที่ทุกคนได้และก็มีเท่ากันนั่นก็คือคติสมบัติการได้เกิดเป็นมนุษย์สองความพร้อมในกายและใจความเข้มแข็งในสติปัญญาแรงศรัทธามุ่งมั่นตั้งมั่นในพระพุทธศาสนาในการสร้างความดีสามกาลสมบัติคือการที่มีความพร้อมการที่หาโอกาสทำบุญอยู่เสมอไม่ปล่อยให้ผ่านเลยไปเปล่าๆเหมือนวันนี้การวันเกิดก็คือเกิดด้วยแรงศรัทธาเกิดด้วยความดีในหัวใจน้อยๆของเราก่อนจึงได้เกื้อกูลพุทธศาสนาทนุบำรุงครูบาอาจารย์และการเกิดแบบนี้จะเป็นการเกิดที่เป็นอริยทรัพย์ภายใน ศรัทธา ความตั้งมั่นมุ่งมั่นหิริโอตตัปปะจาคะสุตตปัญญาการมีศีลการมีความดีที่ใจเรียกว่าเป็นศรัทธาที่เป็นอริยทรัพย์ซึ่งน้ำก็ท่วมไม่ได้ สงครามก็ทำลายไม่ได้ ไฟก็ไหม้ไม่ได้ไม่มีสิ่งใดเอาไปได้เพราะเป็นทรัพย์ภายใน ความถึงพร้อมด้วย ประโยคะคือองค์ประกอบรอบข้างต่างๆวันนี้คุณแม่คุณพ่อพี่ๆน้องๆมีแรงศรัทธาจึงได้นิมนต์พระคุณเจ้ามาบอกกล่าวดังนั้น ในการวันเกิดวันนี้ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของวันเกิดวันนี้สองสิทธิ์นะรวมเป็นหนึ่งไม่ใช่เฉพาะสิทธิ์ทั้งสองนะทุกคนมีสิทธิ์ร่วมกันคือมีจิตร่วมอนุโมทนาญาติพี่น้องหรือที่ร่วมรับชมรับฟังทางออนไลน์ จะวันเกิดหรือวันไหนๆก็แล้วแต่ถ้าเกิดความดีที่หัวใจประเสริฐที่สุด ดังนั้นพรของพระคุณเจ้าที่จะให้นั่นก็คือ ในวันเกิดนี้หรือทุกๆวันทุกวินาทีต่อไปขอให้เกิดความดีในหัวใจเกิดด้วยแรงศรัทธาอันเปี่ยมล้นและบริสุทธิ์ผุดผ่องสำนึกในคุณของบิดามารดาคุณของพ่อแม่ครูบาอาจารย์คุณขององค์พระศาสดาดังนั้นเมื่อสำนึกในบุญในคุณแล้วก็จะ สร้างเพียรด้วยความดีทานศีล ภาวนาสวดมนต์ฟังเทศน์สนทนาธรรมศึกษาธรรมพระไตรปิฎกคือเมนหลักในการศึกษาธรรมะเราได้ยินได้ฟังจากครูบาอาจารย์หรือฆราวาสน้อยผู้สั่งสอนธรรมยิ่งฟังก็ยิ่งเข้าใจอยู่แต่ไม่ได้ปักลงดังนั้นให้ปัญญาชนคนดีไปศึกษาพระไตรปิฎกสูตรต่างๆสืบค้นได้เลยดังนั้นพระไตรปิฎกนี่คือเมนหลักคือคำสอนหลักให้ไปอ่านในนั้นศึกษานั้นพระไตรปิฎกที่วัดป่านุสมบัติก็มีเช่นเดียวกันดังนั้น ในโอกาสวันนี้ถือว่าเป็นวันดี เป็นวันที่ศิษยานุศิษย์ต้นกล้าต้นธรรมมีจิตบริสุทธิ์ในพุทธศาสนา มีแรงศรัทธาอันเปี่ยมล้นที่จะเกื้อกูลครูบาอาจารย์เรียกว่าทำบุญ จึงขอให้บุญนี้เกื้อกูลหนุนนำเจ้าของวันเกิด และทุกๆคนที่ร่วมอนุโมทนาในวันเกิด ได้เกิดความดีในหัวใจ เกิดสติและเกิดปัญญา เกิดความมุ่งมั่นตั้งมั่นในพระพุทธศาสนาไม่หวั่นไหวต่อสิ่งใด และให้เกิดด้วยอริยภพอริยชาติ คือชาติของการเป็นลูกขององค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างแท้จริง บุรุษคู่ที่หนึ่ง โสดามรรคโสดาผลทำพระนิพพานให้แจ้ง ก็จะเป็นผู้ไม่ตกต่ำเป็นธรรมดา จงมีความเจริญด้วยกายวาจาใจ เจริญทางโลกตามปรารถนา เจริญทางธรรม สำเร็จทางโลก สำเร็จทางธรรม ทุกท่านทุกตนทั้งเจ้าของวันเกิดและผู้ร่วมอนุโมทนาทุกประการเทอญ